สวัสดีครับพบกับบ่าวมลฟาร์มครับวันนี้มาจับผึ้งครับ เดี๋ยวเปิดลุ้นด้านในครับว่าจะมีน้ำดีหรือไม่ผึ้งหลังนี้ครับ ทำการเปิดกันเลยครับ เหมือนเดิมพ่นควันก่อน รังใหญ่สวยอยู่ครับ น้ำก็พอมีบ้างครับ นี่ครับลักษณะภายในรังก็ปิดตาอยู่บ้างครับก็เริ่มปิดตาสวยเลยครับเดี๋ยวเราทำการตัดกันเลยครับ เดี๋ยวเราตัดจากฝั่งนี้ไปฝั่งในครับ ติ่งเล็กๆครับอันนี้ ไม่มีน้ำผึ้งครับเดี๋ยวเราพาไปเคี่ยวขี้ผึ้งครับติ่งเล็กแบบนี้ นี่มันติดกันครับแบ่งถึงก่อน การกรีดเลยครับ นี่ครับปิดตาข้าวสวย ชิ้นที่สองครับชิ้นที่สองก็เป็นน้ำผึ้งถังแป้นเหมือนกันครับ นี่ครับข้าวข้าวสวยๆครับปิดตา ผึ้งหลังนี้ก็ข้าวอยู่ประมาณสี่เดือนครับเดี๋ยวเราก็ทำการจับกันได้เลยวันนี้ นี่ก็ตัดตัวอ่อนครับ นี่ตัวอ่อน แบ่งครึ่งครับ ตัดหัวน้ำ ปิดตาข้าวๆสวยๆครับหัวน้ำ ถึงที่สองครับ สวยเหมือนครับปิดตาสวย ถ้าใครต้องการน้ำผึ้งก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ครับ ทางเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ ครับ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม โอ เอ็น หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ เฟซบุ๊ก บ่าวมลฟาร์มครับสะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยครับ น้ำผึ้งค่ายอยู่ขวดละสามร้อยห้าสิบสามขวด หนึ่งพัน ครับ ตัดตัวอ่อนครับ ตัวอ่อนครับ แบ่งครึ่งตัดหัวน้ำ ปิดกันครับเบ่งออกมา ข้าวข้าวสวยๆ ครึ่งที่สองครับหัวน้ำ หลุดออกมาเลยครับหัวน้ำครึ่งที่สอง ข้าวสวยครับ ทำการแบ่งครึ่งครับ ตัดตัวอ่อนครับ ตัดหัวน้ำครับ นี่ครับข้าวสวย แบ่งครึ่งครับ ตัดตัวอ่อนครับนี่ตัวอ่อน แบ่งครึ่งหัวน้ำ นี่ครับหัวน้ำขาวๆรังผึ้งจุดนี้ก็เป็นรังไม้สังเหมือนกันครับนี่ก็อายุประมาณสัก สี่ปีแล้วครับรังผึ้งหลังนี้ ก็สภาพอย่างสวยสมบูรณ์อยู่ครับ อายุรังสี่ปี ข้าวสวยครับ แบ่งครึ่งครับ นี่ถ้าเราแบ่งครึ่งควางควางนี่ครับเราจะวายให้ผึ้งของเราอยู่โต เราจะไม่เอาโค้งมันครับ ถ้าเราตัดเม็ดโอกาสทิ้งรังมีสูงครับ แต่ถ้าเราเว้นไว้บ้าง มันก็มีโอกาสอยู่โตประมาณสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ครับหัวน้ำสวยๆครับ หัวน้ำครึ่งที่สองครับ เนี่ยขาวๆสวยๆ แบ่งครึ่งครับ อ๋อตัดถังแผ่นเลยครับแผ่นนี้เหลือนิดเดียวเลย มีสามแผ่นนี่ไว้ครับ แบ่งครึ่งครับ หัวน้ำครับนี่ พอเพศเออพอถึงแผ่นริมๆครับมันไม่คล้ายปิต้าเลย มันปิดเฉพาะแผ่นตรงกลางครับที่ปิต้าเยอะๆ ครึ่งที่สองครับ ออกมาเร็วครับนี่ครับ มันติดกันเมื่อกี้เราต้องเซฟเบาๆครับให้มันอ้อลุดออกมา ตัดตัวอ่อนครับ ตัดตัวอ่อนครับ หัวน้ำครับ เนี่ยหัวน้ำสวยๆ ตัดหัวน้ำครับ ของนี่ทำติดกันหมดเลยครับปิดยะ เหียบ ข้าวสวย นี่ก็หัวน้ำของเพนกับเพนนี้ สามทีเลยรังนี้ ตัดหัวน้ำครับ นี่ด้านบนนี่หัวน้ำด้านหลังนี่ตัวอ่อนครับเดี๋ยวเราต้องเบ่ง หลุดมาแล้วครับเพนนี้ เดี๋ยวส่วนที่เหลือสามเพนนี้เราเว้นไว้ครับเราเว้นในผึ้งของเราอยู่โตครับเราจะไม่เอาข้อมครับเพื่อแม่ผึ้งของเราทิ้งรังครับ วิธีการจับผึ้งหลังนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับถ้าเคยชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ